แอฟนนกุลครอบครัวเดียวกันหลังทำแบบนี้ ล่าสุด สาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ หวานใจตัวจริงของหนุ่มนนกุลชานนท์ได้ทำหน้าที่พี่สาวแสนสวยให้กับน้องสาวของหนุ่มนนกุล อย่างสาวลูกน้ำ ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้แฟนคลับทุกรายที่ได้เห็นต่างชื่นชมกันเพียบ หลังส่งต่อชุดสีชมพู ซึ่งเป็นเดรสหวานแบบสุดๆ ที่สาวแอฟทักษอรเองเคยใส่โฆษณาให้กับแบรนด์ของเจนสุดา ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้สวยหวานมากๆเลยทีเดียวค่ะ จึงทำให้สาวลูกน้ำได้ใส่ไปงานแต่งของเพื่อนสาว และได้ถ่ายมากับเจ้าสาวได้สวยแบบสุดๆ ซึ่งขอชื่นชมจริงๆนะคะว่า taste ของสาวแอฟทักษอรก็ดีมากๆ ส่งต่อชุดแสนสวยให้กับสาวลูกน้ำได้ดีจริงๆ ซึ่งงานนี้สาวลูกน้ำเองก็ได้ขอบคุณพี่สะใภ้เอ้ย สาวแอฟทักษอรว่า Cutie Pre Love Pieces from พี่แอฟซึ่งแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นอาทิสวย น่ารักมาก น่ารักมากๆค่ะ น่ารักมาก ตอนพี่แอฟใส่ก็สวยหวานมากเช่นเดียวกันค่ะ งือชุดสวยคนใส่ก็ยิ่งสวยหวานน่ารัก มองยังไงก็สวยหวานคล้ายกันมาก บางครั้งดูลุยๆเด็ดขาด คุณลูกน้ำคุณแอฟมีส่วนคล้ายกันเหมือนกันมากๆค่ะ แม้จะไม่ให้เหมือนกันยังไงไหวคะเพราะครอบครัวนี้เขาเหมือนกันจริงๆค่ะ เรียกว่าเนื้อคู่ก็ว่าได้นะคะเนี่ยอยากให้หนุ่มนนกุลชานนท์พาสาวแอฟทักษอรมาหาครอบครัวบ่อยๆ มั่นใจเขาว่าครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว อยู่ด้วยกันก็จะมีความสุข ส่งต่อความสวยงาม และความใส่ใจให้แก่กันแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เมื่อไหร่หนุ่มนนกุลจะมีข่าวดีเลื่อนสถานะกับสาวแอฟทักษอรสักทีคะ แฟนคลับก็ลุ้นจนตัวโก่งไม่ไหวแล้วนะคะ แต่แค่นี้การกระทำก็ถือว่าชัดเจนมากๆ ยังไงคนนี้ก็เป็น number one ของสาวแอฟทักษอรอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนมาร่วมเชียร์ความน่ารักของทั้งคู่ และผลงานการแสดงของสาวแอฟทักษอรและหนุ่มนนกุลชานนท์กันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า